I just looked up and noticed I was driving. Still pretty far from where I said I'm bound. Running low on fuel and inspiration. But it's getting kinda late to turn around.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกนะครับช่องขายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผมวันนี้นะครับมีที่ดินดีงามหนึ่งแปลงนะครับผมที่เป็นนี้นะครับเป็นที่ดินนะครับเป็นที่นานะครับผม ขาย10ไร่3งาน46ตารางวานะครับผมติดถนนลาดยางนะครับอยู่ตำบลศาลาขาวอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ขายไร่ละ370,000นะครับขายไร่ละ370,000นะครับโฉนดครุฑแดงนสสี่จเจ้าของออกให้นะครับผมนี่เราจะแพนเข้าไปดูนะครับผมนี่ที่แปลงนี้ ติดถนนลาดยางนะครับผม ที่แปลงนี้นะครับจะต่ำกว่าถนนประมาณเมตรครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับเมตรครึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ตรงข้างๆที่ก็จะมีร่องที่จะชักน้ำเข้านานิดหน่อยนะครับผมแล้วที่แปลงนี้ได้รังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้วนะครับผมณประมาณนี้นะครับผมที่แปลงนี้นะครับหน้ากว้างนะครับ45เมตรลึก300เมตรนะครับผมหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม ที่แปลงนี้นะครับผมห้างวัดสามัคคีธรรมวัดปลายน้ำนะครับ 2.4 กิโลเมตรนะครับผมห่างถนน3461 3 กิโลเมตรห่างถนน3460นะครับ 3.4 กิโลเมตรห้างตลาดต้นแตงเซเว่นปตท.ต้นแตง 6.5 กิโลเมตรนะครับผมห้างสระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4 8 กิโลเมตร ห้างตัวเมืองสุพรรณบุรี 19 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห้างเซ็นทรัลเวสเกต 100 กิโลเมตรนะครับผม แล้วเราเข้าไปชมในตัวพื้นที่นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผมพื้นที่ ตรงนี้ก็เป็นหลักหมุดนะครับ หลักหมุดของเรานะครับกับพื้นที่ข้างเคียง แล้วตรงนี้เป็นร่องท่วนนิดหน่อยที่ชักน้ำเข้าที่ แล้วก็มองตรงไปมันจะมีธงสีแดงๆนั้นเขตฝั่งนู้นนะครับผม หน้ากว้างประมาณ45เมตร เป็นที่นาล้วนๆเลยนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ซื้อไป ปล่อยเช่านาหรือว่าซื้อไว้เก็งกำไรหรือว่าซื้อไปขุดร่องทำสวนเป็นที่อยู่อาศัยได้เลย ทั้งหมดนะครับ10ไร่3งาน46ตารางวานะครับ ขายไร่ละ370,000นะครับขายไร่ละ370,000โฉนดครุฑแดงนอซ่อซี่จอนะครับผม เจ้าของออกให้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เราก็จะเดินรีวิวกันไปคร่าวๆนะครับว่าที่แปลงนี้เป็นยังไง นะครับผม ก็วันนี้บรรยากาศดีนะครับช่วงเช้าประมาณ 10 โมง 11 โมงนะครับผม เดี๋ยวเราให้ดู ลักษณะพื้นที่เป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ พื้นที่หน้ากว้าง45เมตร ลึก300เมตรนะครับผม เป็นที่นานะครับเป็นที่นา หน้ากว้าง45เมตรลึก300เมตรก็จะเป็นที่แบบว่า ที่เลี่ยมอยู่นะครับผมสวยงาม นะครับผม หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งตำบลศาลาขาวเนี่ยมันก็จะเป็นตำบลที่ติดต่อกับ ตำบลสระแก้วนะครับ ติดต่อกันเลย ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับผม ราคาก็มาพูดคุยกันได้ครับผมที่แปลงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมครอบคันก็เข้ารางวัลไว้หมดเลยครับมันจะมีหลักเหลี่ยม เลาะไปตามพื้นที่เลย ซึ่งลึกความลึกเนี่ย300เมตรก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ลึกมาก ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ที่เยอะๆติดถนนลาดยาง นะครับผมอาจจะมาปลูกบ้านทำสวนยกล่องก็ได้ครับผม ถ้า ทางลูกค้ามีทุนทรัพย์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับโทรสอบถามนะครับ087 769 7664นะครับ087 769 7664นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เราก็จะมีคลิปใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับแปลงนี้นะครับย้ำนะครับ10ไร่3งาน46ตารางวานะครับอยู่ตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ค่าไร่ละ3,700นะครับผม ค่าไร่ละ3,700เราอาจจะเดินไปไม่ทั่วนะครับเพราะว่ามันที่มันใหญ่มากนะครับ10ไร่ ก็ถ้าเดินตรงไปก็จะไปถึงแบบต้นไม้ต้นนู้นนะครับต้นใหญ่ แล้วเราอาจจะซูมให้ดูนะครับ กล้องเราซูมนิดหน่อยนะครับต้นใหญ่นะครับ ประมาณนี้ นะครับผม เราแพนให้ดูนะครับ ถ้าตัวนู้นมันก็จะย้อนแสงเพราะว่าพระอาทิตย์มาฝั่งนู้นนะครับ ขึ้นทางทิศตะวันออก ประมาณนี้นะครับผมแปลงนี้เราก็จะมารีวิวคร่าวๆไม่ได้รีวิวอะไรเยอะมากมายครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับผม ถ้าลูกค้าคนไหนอยากให้เราไปรีวิวนะครับทางเราก็รับรีวิวนะครับผม ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับผม ตามลักษณะพื้นที่ใกล้ๆนะครับผม เราก็ยินดีให้รับบริการหรือว่าลูกค้าอยากจะโทรมาสอบถามได้ก็เราก็มีคำปรึกษาครับ ทางเราก็มีรับขุดโคกหนองนานะครับมีทีมงานรับขุดโคกหนองนานะครับถ้าลูกค้าสนใจอะไรเงี้ยครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเข้าหน้าหนาวเต็มตัวนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็จะมีฝุ่น PM เยอะเหมือนกันนะครับผม แต่ทางสุพรรณเนี่ยถ้าว่ามีไหมอาจจะมีแต่มีน้อยครับแต่ถ้ากรุงเทพก็น่าจะเยอะอยู่ นี่นะครับก็จะเป็นหลักเขตตลอดแนว มีหลักเขตให้ดูตลอดแนวนะครับผม เพราะว่าแปลงนี้หมุดมันเยอะ หมุดมันเยอะจริงๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เอามาให้รับชมคร่าวๆ ประมาณนี้ก็แปลงนี้มันก็จะเป็นจุดเป็นแลนด์มาร์ค จุดกึ่งกลางระหว่างตำบลสระแก้วกับตำบลศาลาขาวนะครับ แล้ว มันจะไม่ได้ห่างจากตลาดส้นแตงมากนักตลาดส้นแตงเนี่ยมันจะไปติดถนนเส้น321ถนนเส้นมาเลแมนที่จะไปอู่ทองได้หรือว่าไปกำแพงแสนได้นะครับผม ห่างประมาณ 6.5 กิโลเมตรเองครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดสดใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็ห้าง โรงเรียนบ้านท่าเสด็จ ประมาณ8กิโลเมตรก็เป็นจุดศูนย์กลางแลนด์มาร์คและแถวนี้ก็เป็นชุมชนใหญ่ครับมีร้านค้ามีเพื่อนบ้านสะดวกสบายครับ ไม่เหงาไม่เปลี่ยวนะครับผม แต่ตรงนี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่อยากมีพื้นที่เยอะนะครับอยู่ใน อำเภอเมืองอยู่ในเขตอำเภอเมืองอยู่นะครับแล้วก็น้ำท่าอุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีก็เหมาะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาซื้อ นะครับผม ก็เรามาย้ำกันอีกครั้งนะครับผมที่แปลงนี้นะครับติดถนนลาดยาง10ไร่3งาน46ตารางวานะครับอยู่ตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ค่ายได้ละ370,000นะครับค่ายได้ละ370,000โฉนดคุดแดงนสสี่จเจ้าของออกให้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยครับเราจะไม่พลาดคลิปดีๆงามๆทุกๆแปลงนะครับผม ก็ประมาณนี้นี่เราก็เดินมาเยอะเหมือนกันนะครับ ความลึกมัน300เมตรก็ถือว่าใช้ได้ ดูจากพื้นที่แล้วเราน่าจะเดินมาครึ่งแปลงนะครับเราน่าจะเดินมา150เมตรแล้วประมาณนี้นะครับผม ก็ เราก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแปลงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นที่เปล่าก็ไม่มีอะไรซับซ้อน พื้นที่ก็เป็นขอบคันชัดเจนนะครับถ้าคนมาดูเราก็จะพาลงดูพื้นที่นะครับผม ก็พื้นที่แปลงนี้ก็ต่ำกว่าถนนประมาณ 1.5 เมตรนะครับก็ท่มได้ไม่มากนักถ้าอยากจะท่มก็คือเราขุดบ่อในที่แล้วก็มาท่มด้านหน้าเป็นโคกปลูกบ้านได้สบายๆนะครับผมน้ำไฟฟ้าประปาผ่านเรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม